ที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะเรื่องค่าทางด่วนนะคะ
เหมือนว่ามีการแยกคนจนคนรวยอย่างเงี้ยค่ะท่านเขามองว่ามันเป็นการตอกย้ำเรื่องความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมในสังคม
คุณตีความอย่างนั้นได้ยังไง ถ้ามีถนนเส้นทางข้างล่างข้างเดียวมันจราจรมันติดขัดไหม เขาก็มีการแยกเรื่องที่เขาเรียกว่าการเข้าถึงโอกาส คุณหาเรื่องทุกครั้งอ่ะผมขี้เกียจพูด
คนรวย ก็ไปเสียเงินเอา นะคนรายได้น้อยก็ใช้เส้นทางข้างล่างเอามันจะได้ไม่แออัดไม่ซึ่งกันและกันนะผมคิดอย่างนี้นะ นี่คือการความเท่าเทียมนั้นเข้าถึงโอกาส คำว่าความเป็นธรรมก็คือรัฐบาลเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ต้องดูแลคนที่ มีรายได้น้อยนะ ให้เขามีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นใช่ไหมโดยการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน นะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับเป็นโครงการที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้มันดีมันก็จะดีถ้าเราทำให้มันเสียมันก็เสียใช่ไหมผมก็เน้นย้ำมาตั้งแต่แรกแล้วว่ารัฐบาลผมเองก็ยินดีที่จะสนับสนุนทุกๆอย่างที่สามารถดำเนินการได้นะครับทั้งนี้ก็ตาม วิสัยทัศน์ของเรานะคือคนไทยประเทศไทยต้องมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะนั่นคืออนาคตของประเทศไทยเนาะ วันนี้ก็ทราบว่าจริงๆแล้ว มีคน ที่จะมาร่วมงานเยอะกว่านี้ปรากฏว่า มาตรการศบคให้แค่300คน นะก็ส่งใจไปคนที่ไม่ได้มาด้วยแล้วกันเนาะนะ วันนี้เราก็คงต้องระวังเรื่องโควิดไว้นะอย่าง เข้มแข็งไปด้วยกันนะครับสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้เราก็คือเราทำสองอย่างรัฐบาลทำสองอย่างอย่างแรกก็คือความเท่าเทียมความเท่าเทียมคือความเท่าเทียมทางด้านโอกาส คนไทยทุกคนต้องมีโอกาสแต่ใช้รถใช้ถนนใช้สะพานใช้ ประโยชน์อะไรแล้วแต่จากสาธารณูปโภคพื้นฐานเนี่ยนะคนรวย ก็ไปเสียเงินเอา นะคนรายได้น้อยก็ใช้เส้นทางข้างล่างเอามันจะได้ไม่แออัดไม่ซึ่งกันและกันนะผมคิดอย่างนี้นะ นี่คือการความเท่าเทียมนั้นเข้าถึงโอกาสการเดินทางต่างๆก็แล้วแต่วันนี้ก็หลายอย่างก็เกิดขึ้นในสมัย สองรัฐบาลที่ผ่านมานี้นะครับและโดยสืบสานต่อรัฐบาลนี้นะครับในปัจจุบัน ขอบคุณกระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์นะครับ แล้วก็หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเมื่อกี้ก็ ใครอะ ผู้ว่าการใช่ไหมผู้ว่านี่พูดคล่องปือเลยนะ สร้างบ้านให้เร็วแล้วกัน นะสร้างให้ทันอย่างที่พูดอะนะ ปัญหามันหลายอย่างนะมันใช้งบประมาณสูงมากมันก็ไม่ได้มันก็ต้องมีความร่วมมือภาคเอกชน 2-3 บริษัทที่ว่าถ้าเราทำให้ทุกอย่างมันโปร่งใสมันเป็นธรรมมันสุจริตมันทำไปได้ทุกอย่างนะครับวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องนี้เราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนสังคมทั่วไปรับทราบว่าเราทำงานอย่างไม่ได้หวังผลตอบแทนทั้งสิ้นนอกจากรอยยิ้มจากพวกท่าน นะ แล้วยังมีอีกหลายครอบครัวอีกหลายครัวเป็นหลายล้านล้านคนที่ยังรอจะยิ้มอยู่ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะผมก็ได้มีโอกาสไปเปิดมาครั้งหนึ่งแล้ว นะที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ได้สอบถามกับท่านอีกทีว่าแล้วโครงการประเภทอื่นจะเป็นยังไงอีกก็มีแนวโน้มว่าบางอย่างที่มีพื้นที่พอก็เป็นบ้านเดี่ยวบางอย่างที่พื้นที่มันเล็กจำกัดก็ขึ้นทางสูงบ้างแต่จะต้องมีความสะดวกสบายให้ตอบสนองเขาได้นะอันนี้มันขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีอาชีพมีรายได้ โดยการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ของเราที่มีอยู่ในที่นี้นะครับคนในนี้ต้องได้รับสิทธิประโยชน์ไม่ใช่เอาคนอื่นเข้ามาทำในนี้นะแล้วเรื่องของการ ที่เรียกว่าการพัฒนาอาชีพเนี่ยสำคัญที่สุดว่ามันต้องพิจารณาให้เหมาะสม นะเขามีความต้องการอะไรอะไรยังไงแล้วจะเอาใครมาสอนเอาใครมาแนะนำในทำนองเนี่ยเรามีหน่วยงานที่จะต้องบริการได้เยอะแยะนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการ ถ้ามีเด็กๆมีผู้ชายมีต่างๆอันนี้ก็น่าจะเรียนรู้ไปในเรื่องของทางด้านอาชีวะใช่ไหมด้านการช่างซ่อมช่างนี่ช่างโน่นดูแลเองก็ได้รับจ้างเขาก็ได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราได้กำหนดแผนไว้แล้ว20 ปีนะครับมองดูเหมือนนานนะตั้งแต่ผมกำหนดไว้ แผนแม่บทตัวนี้ยุทธศาสตร์ชาติด้วยตั้งแต่ 2560 ถึง 2579 มันก็อีกนานพอสมควรผมคงไม่ได้อยู่ตรงโน้นแล้วล่ะ